ครับและตอนนี้เราก็เดินทางไปหน่วยเลือกตั้งของ หมู่ที่สองบ้านหนองชุมเห็ด ซึ่งเราจะเลือกกันที่โรงสีนะครับ นี่ มาแล้วครับ บ้านหนองชุมเห็ด คนลืมเลย หมู่บ้านหนองชุมเห็ดได้รับรางวัล พระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นี่หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม บ้านหนองชุมเห็ดหมู่ที่สองตำบลเกาะจันทร์ อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรี และนี่ก็คือหน่วยเลือกตั้งครับ เป็นศูนย์การเรียนรู้ของชุมชน ไป โน่น มีคนกำลังเข้าไปเลือกตั้งครับ อ้าวมา เอ้าก็อยู่ข้างนอกนี่ไง อันนี้ผู้ใหญ่นะครับอันนี้คนมาเลือกตั้งนะครับสวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ เป็นไงครับวันนี้คนใช้สิทธิ์เยอะยังครับ
เยอะครับร้อยกว่าคนแล้วครับ
ร้อยกว่าคนนะ ผมจะเป็นร้อยหนึ่งนะ
อยู่สองร้อยแล้วมั้ง
เราสองร้อยเหรอ ตอนร้อยเอ็ดยังอยู่ไกลนะเนี่ย หน่วยเลือกตั้งนะครับ นี่ เอา